ได้ยินเพลงสงกรานต์กันไหมคะ
น้ำน้ำ
ยังชาตาปา
ถึงแล้ว
ใกล้จะดูพี่มากแล้วอ่ะ กินป๊อปคอร์นรอแล้วเนาะ
สงสัยต้องซื้ออีกอันหนึ่งแล้ว
ไม่ได้เล่นน้ำเลยปีนี้สามวันทำบุญทำบุญแล้วก็ดูหนัง <laughs> ไม่ได้เล่นน้ำเลย
<laughs> แต่หนูได้เล่น
เออแอบไปเล่นมาเนี่ย
<laughs> แต่ไปเล่นในหมู่บ้าน
อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหนังแล้วนะอีกสักครู่ ใช่ปะ
ก็ถ่ายแบบนี้แหละตอนถอดด้วย
วันนี้ผมไม่ได้เล่นน้ำเลยขอให้ทุกคนเล่นน้ำให้สนุกนะคะเล่นเผื่อด้วยนะ
นี่นะ
<laughs> บ๊ายบาย เล่นน้ำให้สนุกแล้วก็ขอให้เล่นให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ดูพี่มากดีกว่าพี่มากค่ะ
<laughs> น่ากลัวจัง